ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับส่องพระกับสหมิตรวันนี้มีพระสมเด็จที่ด้านหลังเป็นการฝังมุกแบบนี้ครับ คือมีทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านหลังที่ทำเป็นตัวหนังสืออ่านว่าจปร 2411 แบบนี้ครับ มาให้ดูมาให้ชมกัน เรามาพิจารณาพระแบบนี้กัน ว่าเมื่อเราส่องขยายด้วยกล้องกำลังขยายสูงแล้วครับ เนื้อหามวลสารจะเป็นยังไง คือการที่จะทำพระแบบนี้ผมมองว่าต้นทุนก็ไม่ได้ถูก แล้วก็ใช้เรื่องของความพิถีพิถันที่จะได้พระในลักษณะแบบนี้ เพียงแต่ที่น่าเสียดายคือ การที่พระนี้ถูกล้างด้านหน้าออกไป คือผิวเดิมเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าเป็นแบบไหน แต่เข้าใจว่าเป็นการลงรักปิดทอง แล้วก็ล้างรักออกไป เดี๋ยวไปติดตามภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับพระสมเด็จที่ มีมุกอยู่ด้านหลังนะครับ ที่เขียนว่าจปร 2411 คือผมเองเนี่ยเห็นพระที่มีการฝังมุกลักษณะแบบนี้เนี่ยก็หลายพิมพ์ทรงด้วยกัน เพียงแต่ว่าที่มีโอกาสเป็นเจ้าของเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่องค์ แต่ว่าเบื้องต้นดูองค์นี้ก่อนครับ ลักษณะเนื้อแบบนี้คือที่ผมเห็นผ่านตาเนี่ยก็มีหลายเนื้อ เพียงแต่ว่าองค์นี้เป็นเนื้อที่จะมีความแกร่ง คือเราจะไม่เห็นมวลสารมากมายนัก เราไม่เห็นการย่อยสลายของเขา เพียงแต่ว่าเราจะเห็นในเนื้อครับ จะมีเรื่องของมวลสารที่สีส้มๆแบบนี้ครับ แล้วก็เนี่ยฮะ พระที่ผ่านการล้าง แต่พอผ่านเวลามาสักระยะหนึ่งเนี่ย ที่ผิวเขาจะมีการฟู เขาจะมีคราบขาวเกิดขึ้น ฟูๆขึ้นมาที่เนื้อแบบนี้เห็นไหมครับ ในมุมมองของผมเนี่ยการที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผิวพระหลังจากที่มีการล้างเนี่ยก็ทำให้เรารู้สึกดี คือพระไม่ได้นิ่งสนิทไม่ได้แห้งไม่ได้กระด้าง ก็ยังเห็นเรื่องของความหนึกนุ่ม ขึ้นมาบ้างนะครับแต่เนี่ยฮะรอยปริแยกแบบนี้ผมเองก็มองว่าก็ดูดีสวยงามดีเพียงแต่ว่า คือผมเองเนี่ยไม่ได้นำพระองค์นี้ไปแขวนบูชา คือได้มาก็มีการเช็ดมีการล้างแบบนี้ขึ้นมาแล้ว ผมเองเนี่ยมองว่าการล้างพระในลักษณะแบบนี้เนี่ยจะล้างด้วย น้ำยาล้างเล็บ เพราะว่าถ้าที่ดูจากร่องรอยของสีลักที่จะซึมๆอยู่ตามผิวพระแบบนี้ครับผมสันนิษฐานว่าล้างด้วยน้ำยาล้างเล็บคือก็ยังหลงเหลือ ลักเหลือทองบางส่วน นี่ครับลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูที่ การฝังมุกเขานิดนึง คือการฝังมุกแบบนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยที่ไม่มีความรู้กับการทำแบบนี้ครับว่ายากง่ายแบบไหนเพียงแต่ผมมองเบื้องต้นว่าการทำแบบนี้ขั้นตอนยุ่งยากคือถ้าพระที่ตั้งใจทำมาขายครับแล้วขายกันองค์ละ 50-60 บาทเนี่ยโอ้โหผมมองว่าแบบนี้มันยุ่งยากมันเสียเวลามากเกินไป คือมุกที่เอามาใช้เนี่ยครับ ลักษณะเนี่ยก็คือเป็น เปลือกหอยจริงๆเพราะว่ามันจะมีความเงา มันจะมีสีเหลือบๆเหมือนกับการที่เราเห็นเปลือกหอยอะครับ แล้วการที่จะมาฝังมาติด มาฉลุให้เป็นตัวหนังสือเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วการที่จะมาทำสัญลักษณ์จปร.อะไรแบบนี้ครับผมมองว่ามันเสี่ยงเกินไปมันไม่คุ้มที่ คนทำพระปลอมพระเก๊จะมาทำพระในลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตรรกะวิธีคิดของผมง่ายๆครับว่าพระในลักษณะแบบนี้พระที่เสียเวลาพระที่ใช้ต้นทุนสูงแบบนี้จะต้องเป็นพระสายวังสายประวัติศาสตร์ ทำเพื่อแจก ทำร่วมในวาระที่มีความพิเศษ คือถ้าใครคิดจะทำแบบนี้ครับวันนี้จะมาทำนี่ยังไม่มีความคุ้มค่าที่จะทำ เดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนิดนึง คือถ้าเราสังเกตที่ผิวของเปลือกหอยที่มาฝังเนี่ยครับเราจะเห็นความเหี่ยวย่น เห็นไหมครับ เห็นร่องรอยแบบนี้ซึ่ง มันไม่ใช่การขัดกระดาษทรายหรือการใช้เครื่องขัดเครื่องปัด ให้เงาให้เรียบอะไรแบบนั้น เห็นไหมครับเราจะเห็นลักษณะร่องรอยแบบนี้แล้วถ้าเราดูที่ผิวจริงๆเนี่ยเราก็สัมผัสได้ถึงความเก่า คือผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าพระแบบนี้จะต้องเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ คนที่ทำเนี่ยครับต้องเป็นช่างฝีมือ คือมาวันนี้จะทำแบบนี้ยังทำยากเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเองมองว่าพระแบบนี้ถ้าใครได้เจอใครได้เห็นราคารับได้ เก็บไว้บูชาเถอะครับ คือถ้ามองเรื่องของพุทธพาณิชย์เนี่ยแบบนี้ราคาคงจะย่อมเยามากๆ แต่ว่าคนที่มียุคนี้ครับส่วนใหญ่ผมว่าเขาเก็บกันแล้วเป็นพระที่ทรงคุณค่าเป็นพระที่เรามองแล้วมันมีความสมเหตุสมผลที่จะเป็นพระเก่าแล้วครับ ใครมีก็ ถือว่าโชคดี นะครับดูที่ฐานเราจะเห็นความไม่เรียบเราจะเห็นร่องรอยเหนอะหนะแบบนี้ คือข้อดีของพระที่ลงรักปิดทองเนี่ยครับคือเป็นการรักษา ความชื้นคือพระเนี่ยจะมีความฉ่ำมีความนวลอยู่ที่ผิวถ้าไม่ได้ไปล้างหรือว่าไปการกัดผิวที่เสียหายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วพระที่ลงรักปิดทองเนี่ย พระจะมีความหนึกนุ่มจะมีความนวลมากกว่าพระที่ผิวเปิดผิวโดนอากาศปกติ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงปู่คุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ